สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ นี่เสือคาบแก้วนะครับ เสมา แปดสิบ ปีนะครับ หลวงปู่จือนะครับ อันนี้เป็นลัง อ่าเป็นชุดทำบุญนะครับ อันนี้เป็นชุดทำบุญนะครับ ก็จะมีทั้งชุดทำบุญ แล้วก็มีแจกทานนะครับ แล้วก็ลังลุ้นนะครับ อันนี้เป็นชุดทำบุญนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะครับ รายการนี้เป็น มหาชนวนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน นะครับ แกะข้างแล้วกัน <coughs> นี่นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ ทายเลขสี่จัดสร้าง แปดสิบเก้า เหรียญนะครับ จัดสร้าง แปดสิบเก้า เหรียญนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่เห็นไหม จมูกร้อยๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นพิมพ์ห่มคลุมนะครับห่มคลุม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ส่อง <laughs> ตอกพิเศษนะครับ อันนี้ตอกพิเศษนะ นะครับ บางเพจนี่ปิดด่วน พันห้าร้อย นะครับ นี่ นะครับ ชุดทำบุญเนี่ย นะครับ เปิดประมูล หนึ่งพัน บาทนะครับ บางบางช่องนะครับ บางช่อง บางช่องด่วน พันห้าร้อย นะครับ นะครับ อันนี้เป็นชุดทำบุญ นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ มหาชนวนลมดำนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลัง number code ขออนุญาตส่องแป๊บนึงครับ อืม สี่หนึ่งสี่นะครับ เลขโค้ดสี่หนึ่งสี่นะครับนี่เห็นไหมครับ สี่หนึ่งสี่ นะขออนุญาตส่อง ตรงนี้ก็จะตอกแจกทานนะครับนี่ตรงนี้แจกทานเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับแจกทานตอกแจกทานนะครับ หลังพัดยศนะครับ อ่า ชุดทำบุญก็จะกล่องแบบนี้นะครับ กล่องก็จะเป็นสีนี้นะครับ อันนี้คือชุดทำบุญนะครับ โอ้โห เล่นกัน โอ้โห ราคา พันอัพนะครับ ราคา นี่เห็นไหมครับ พิมพ์ห่มคลุมนะครับ ชุด ชุดทำบุญนะครับ ชุดแจกทานนะครับ แจกทานก็ประมูลกันก็จบอยู่ สี่ห้าร้อยนะครับ ชุดทำบุญนะ อ่า อันนี้ชุด อ่า ชุดแจกทานนะครับ ประมูลอยู่ที่สี่ห้าร้อยนะครับ จบแล้วแต่ช่องนะครับ ชุดทำบุญก็ถ้าเป็นชุดเลยนะครับ ชุดเลยที่ไม่ ไม่แกะซีลนะ ไม่แบ่ง หมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมก็ไปประมูลมานะครับ ไปประมูลมานะ นี่ก็ได้เป็นมหาชนวนมานะครับ หลังพัดยศก็สวยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ